ประวัตินาฬิกา Breitling เริ่มต้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ โดยลีออง Breitling ที่สวิตเซอร์แลนด์ เน้นการผลิตนาฬิกาจับเวลาหรือโครโนกราฟ คุณภาพสูง มีความแม่นยำ และเชื่อมโยงกับการบินอย่างลึกซึ้ง พัฒนานวัตกรรมสำคัญอย่างปุ่มกดแยกอิสระสำหรับจับเวลา และสร้างสรรค์รุ่นดังเช่น Navitimer และ Chronomat ที่เป็นที่นิยมในหมู่นักบิน และผู้ชื่นชอบความเที่ยงตรง จุดเริ่มต้นและการเติบโต ก่อตั้ง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ลีออง Breitling ก่อตั้งโรงงานในเมืองแซงต์อีเมีย เพื่อผลิตนาฬิกาจับเวลา ยุคแห่งการบิน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ Breitling มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเครื่องมือจับเวลาสำหรับอากาศยาน นวัตกรรมของพวกเขาเป็นที่ยอมรับในวงการการบิน นวัตกรรมสำคัญ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กาสตอน ลูกชายของลีออง ได้เปิดตัวนาฬิกาข้อมือโครโนกราฟเรือนแรกของโลก ที่มีปุ่มกดแยกอิสระ เพื่อเริ่มหรือหยุดและรีเซ็ตการจับเวลา รุ่นเด่นในตำนาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้กำเนิดรุ่นยอดนิยมอย่าง Chronomat โครโนกราฟบวก Mathematics และ Navitimer Navigation บวก Timer ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ และยังคงผลิตมาจนถึงปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงและการสืบทอด หลังจากลีอองเสียชีวิต ธุรกิจตกทอดสู่ลูกหลาน คือกาสตอนและวิลลี่ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โรงงานเดิมปิดตัวลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เออร์เนสต์ ชไนเดอร์ เจ้าของบริษัทซิคูราได้ซื้อชื่อ Breitling และฟื้นฟูแบรนด์โดยย้ายฐานการผลิตมาที่เมืองเกรนเชน เอกลักษณ์ของ Breitling ความแม่นยำ มุ่งมั่นในความเที่ยงตรงระดับสูง สไตล์นักบิน มีความเชื่อมโยงกับโลกการบินอย่างแน่นแฟ้น ด้วยเครื่องมือและนาฬิกาที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ความทนทาน สร้างสรรค์นาฬิกาที่มีโครงสร้างแข็งแรง ทนทาน เหมาะสมกับการใช้งานหนัก รุ่นยอดนิยมในปัจจุบัน นอกเหนือจาก Navitimer และ Chronomat ยังมี Superocean Avenger Premier และอื่น ๆ ที่ได้รับความนิยม โดยสรุป Breitling คือแบรนด์นาฬิกาสวิสที่มีประวัติยาวนาน โดดเด่นเรื่องนาฬิกาจับเวลาสำหรับนักบิน และมีนวัตกรรมที่สร้างชื่อเสียงมายาวนาน